สวัสดีนะครับ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อะไรกันครับมาวันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชนะลูกนะ ว่าพืชเราเนี่ยโตขึ้นมาได้อย่างไรทำไมมันถึงโตขึ้นมา แล้วเรารู้ได้ยังไงลูกว่าพืชมีการเจริญเติบโตนะครับ สังเกตจากอะไรได้บ้างนะสังเกตจากรูปร่างภายนอกก็คือขนาดนะครับ ส่วนสูงหรืออาจจะเป็นน้ำหนักใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างที่มีปัจจัยทำให้พืชเจริญเติบโต เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปกันเลย ไปกันเลยครับผม
รายวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช การเจริญเติบโตของพืช เป็นการเปลี่ยนแปลงของพืชที่ทำให้มีการเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มขนาด หรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลักษณะ และหน้าที่ของโครงสร้าง เช่น ต้นอ่อนในเมล็ดเจริญเติบโตกลายเป็นต้นกล้า มีใบเพิ่มขึ้น ลำต้นโตขึ้น ออกดอกออกผล เราสามารถวัดการเจริญเติบโตของพืชได้จาก น้ำหนัก ความสูง หรือความยาวของต้น จำนวน และขนาดของใบ ดอก และผล มีจำนวนใบเพิ่มขึ้น ให้ดอก ให้ผล ปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืช แสง พืชมีคลอโรฟิลล์เป็นตัวดูดกลืนแสง เพื่อนำแสงมาใช้เป็นพลังงานในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช น้ำ น้ำช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ทำให้รากดูดและลำเลียงธาตุอาหารเหล่านั้นไปยังส่วนต่างๆของพืชได้ พืชใช้น้ำในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช อากาศ ในตอนกลางวัน ช่วงที่มีแสง พืชจะใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการสร้างอาหารของพืช และหายใจเอาแก๊สออกซิเจนออกมา ส่วนในตอนกลางคืน ช่วงที่ไม่มีแสง พืชจะใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับการหายใจ และนี่นะคะ ก็คือกระบวนการต่างๆ ที่พืชใช้ในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ ในเวลากลางวันก็จะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่พืชดูดเข้าไป และคายแก๊สออกซิเจนออกมา ส่วนในตอนกลางคืนพืชจะใช้แก๊สออกซิเจนสำหรับการหายใจค่ะ ธาตุอาหาร พืชต้องการธาตุอาหารชนิดต่างๆ ที่อยู่ในดิน โดยรากของพืชจะดูดซึมธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช เพื่อทำให้พืชมีการเจริญเติบโตและแข็งแรง ธาตุอาหาร ธาตุอาหารมี สาม ประเภท หนึ่ง ธาตุอาหารหลัก พืชต้องการมาก และมีอยู่ในดินในปริมาณที่น้อย ได้แก่ N ไนโตรเจน P ฟอสฟอรัส K โพแทสเซียม สอง ธาตุอาหารรอง พืชต้องการรองลงมาจากธาตุอาหารหลัก และมีอยู่ในดินในปริมาณมาก ได้แก่ Ca แคลเซียม Mg แมกนีเซียม S ซัลเฟอร์กำมะถัน สาม ธาตุอาหารเสริม พืชต้องการน้อย และมีอยู่ในดินในปริมาณน้อย ได้แก่ เอ็ม โอ โมลิบดีนัม เอ็ม เอ็น แมงกานีส ซี ยู คอปเปอร์ ทองแดง แซด เอ็น ซิงค์ สังกะสี ซี แอล คลอรีน เอฟ อี เหล็ก บี โบรอน สวัสดีค่ะ
อ่านะครับ หลังจากที่เด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอปัจจัยในการเจริญเติบโตของพืชแล้วนะครับ เด็กๆน่าจะมีความเข้าใจแล้ว เด็กๆรู้หรือไม่ว่าพืชต้องการอะไรบ้างนะลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูจะไปสรุปให้ฟังนะครับ เสร็จแล้วให้เด็กๆบันทึกใส่สมุดของตัวเองด้วยนะครับ วันนี้อ่ะนะครับ เดี๋ยวคุณครูมาสรุปให้ฟังกันนะครับ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชหรือการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยลูก จะมีปัจจัยสำคัญอยู่หลักๆอยู่สี่อย่างนะครับ ก็คืออย่างที่หนึ่งเลยก็คืออะไรลูกนะครับ ก็คือแสงนะครับ แสงจะช่วยอะไรครับ ช่วยในการสร้างอาหารนะลูก เป็นสังเคราะห์แสงนะครับ โดยพืชเนี่ยจะใช้กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะลูก พืชจำเป็นจะต้องมีแสงนะลูก ไม่ใช่จะลดแต่น้ำอย่างเดียว ถ้าพืชอยู่ในร่มนะครับ พืชก็จะเจริญเติบโตช้าหรืออาจจะตายได้นะครับ อ่า แล้วที่สำคัญก็คือสองนะครับ ก็คือน้ำ น้ำเนี่ยจะเป็นตัวละลายธาตุอาหารนะครับ แล้วก็สร้างอาหารด้วยก็คือน้ำเนี่ยลูก จะละลายธาตุอาหารในดิน แล้วทำให้ พืชเนี่ยดูดน้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ไปส่วนต่างๆของต้นพืชนะครับโดยจะเข้าไปทั้งลำต้นทั้งพื้นใบทำให้ใบทำให้ต้นไม้เนี่ยได้รับอาหารนะครับพอได้รับอาหารแล้วโดนแสงแดดแล้วเกิดการสังเคราะห์แสงเกิดเป็นอาหารทำให้พืชมีการเจริญเติบโตใช่ไหมลูกทีนี้นะครับนอกจากนี้แล้วสามก็คืออากาศครับ ในเวลากลางวันเนี่ยนะครับพืชนะครับจะต้องใช้อะไรลูกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับในการสร้างอาหารด้วยแล้วก็หายใจด้วยนะครับเสร็จแล้วก็จะคายออกซิเจนออกมาแต่ในตอนกลางคืนกลับกันนะลูกในแต่ในตอนกลางคืนเนี่ย ต้นไม้จะใช้ออกซิเจนเพราะฉะนั้นตอนกลางคืนไม่ควรนอนใต้ต้นไม้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้หายใจไม่ค่อยสะดวกนะครับและอย่างเช่น ยังไงลูกอย่างในห้องนอนเราไม่ควรมีต้นไม้นะลูกถ้าเป็นต้นเล็กๆอาจจะต้องเอาวางไว้ห่างหน่อยเพราะว่า มัน จะทำให้มันดูดออกซิเจนกับเราเพราะว่าเราเนี่ยก็ใช้อากาศออกซิเจนในการหายใจเพราะฉะนั้นไม่ควรอยู่ใกล้ต้นไม้ในเวลากลางคืนนะครับ มันจะทำให้เราหายใจไม่สะดวกหรือหายใจไม่อิ่มนั่นแหละลูกแล้วสี่นะครับสิ่งที่จำเป็นก็คือธาตุอาหารนะครับก็คือเพื่อให้พืชเจริญเติบโตก็อย่างเช่นอะไรลูกแร่ธาตุต่างๆในดินหรืออย่างที่เราปลูกพืชเราก็จะมีอะไรเสริมให้มันลูกก็คือปุ๋ยนั่นเองนะครับแต่แต่ต้นไม้ตามธรรมชาติก็จะหาแร่ธาตุอาหารเนี่ยหรือปุ๋ยเนี่ยจากในดินนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือสี่อย่างที่สำคัญนะลูกในการดำรงชีวิตของพืชก็คือมีแต่ที่สำคัญจริงๆคือแสงกับน้ำนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยล้วนมีความสำคัญทั้งสี่เลยไม่ว่าจะเป็นแสงน้ำอากาศแล้วก็ธาตุอาหารนะครับอ่ะนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับหวังว่าเด็กๆจะมีความเข้าใจนะครับวันนี้ มีใบงานนะครับไม่มีอะไรมากให้เด็กๆจดหน้านี้ไว้ครับอ่าก็คือให้เด็กๆสรุปวันนี้นะครับเขียนวันที่แล้วขึ้นหัวข้อว่าปัจจัยในการดำรงชีวิตของพืชแล้วก็เขียนนะครับข้อหนึ่งถึงข้อสี่เขียนมาแบบนี้เลยข้อหนึ่งสร้างอาหารวาดภาพตกแต่งให้สวยงามให้คุณครูด้วยนะครับระบายสีด้วยสวยๆแล้วถ่ายภาพส่งคุณครูนะครับถือว่าเป็นการบันทึกความรู้ที่เราได้เรียนในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเด็กๆนะหวังว่า อี พี หน้าจะเรียนเรื่องอะไรเดี๋ยว รอดูกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ